กราบสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องสบายดีเบิดทุกบ่อนเด้อ มื้อนี้สาวแพงก็มาอยู่เฮือนป้าเมาเด้อพี่น้องเด้อ มาเล่นเนาะว่า มาเบิ่งเพิ่นว่าเย็บสินไปฮอดคันใดแล้วเนาะ ตอนนี้ก็เด็กเด็กมารอเอาสินแล้วพี่น้องส่วนป้าดำก็มาจักตอกเนาะ จักตอกเจ้าสิไปเฮ็ดหยัง
จักตอกให้ป้าเมาเมียนมัดก้า
เมียนมัดก้าอะไร
เมียนมัดก้าพี่หน่า
เมียนมัดก้าปีหน้าพี่น้อง สงสัยเพิ่นสิมีผู้เฮ็ดหน้าบ่เพิ่นคือหาวแท้
สบายดีพ่อแม่พี่น้องผู้อยู่ใกล้อยู่ไกล
<laughs> ว่าป้าดำ
เขามาลินแล้วก็มาจักตอกให้เพิ่นเลยอย่ามันเหี่ยวเด้เนาะเพิ่นยังบ่ทัน้มี
น องสาวเจ้าสิมีผู้พาเฮ็ดหน้าบ่นี่
ยังบ่ฮู้เด้ลองรุ่นเบิ่ง
โอ้ยมาใหายจักตอกเลยพี่น้องผู้ อู้หาวอลีพี่น้อง บ่ได้ธรรมดาได้ผู้เฒ่านี่ผู้เฒ่าเมา <laughs> ว่าป้าดำ
เผาพ่อเมา
สบายดีพี่ไหนก็ได้บาจุง
เออผู้บ่าวนั่นแหละอันแบกมาให้เพิ่น
มึงดูเสียงแจ้วๆออกมาพี่น้องไม่กับไม่ผู้บ่าวแบกมาให้ว่าซะ มา
อำเภอพัด
เจ็บแก้วหูแต่เด้ได้ยินแบบนี้
แบกมาพัดอัน
ป้าดำเฮากำลังสิเผาเพิ่นว่าเพิ่นหาวสิมีผู้พาเฮ็ดหน้านะเพิ่นบ่แห้งว่าไม่นะผู้บ่าวแบกมาให้เจ็บแก้วหูเด้
เพิ่นแห่งมั่งบ่
เนาะแฮงมัง เพิ่นแฮงหาวแฮงมังเสียงเพิ่น ออกมาใส่พี่น้องห้องออกมาใส่โลด เจ้าหาวแล้วเด้อระวังอกหักเด้อเจ้า
โอคักซ้ำเฒ่าอยากอายก็ <laughs> ว่า
<laughs>
ก็สิห้องไห้ว่า
เอื้อยเพิ่นกำลังเผาเพิ่นพี่น้อง
ไปลองอยู่ก้าก้าซ้ำพอใหญ่พามเต็มที่แล้วเคย
บ่สมคึดมัก มาเฮ็ดพอคักเถอะน้อง <laughs>
ว่าบ่เป็นแล้วเนาะพี่น้องลองรุ่นกัน
บรรยากาศ เด็กๆกำลังมารอเอาสินพี่น้องเดี๋ยวสิไปถามป้าเมาว่ายังจักผืน โอ้ยน้องบาส น้องบาสอยู่กับไผอ่ะนะ เออ
อยู่กับป้าแต่
สบายดีไหม
เมื่อนี่เพิ่นให้ป้าอุ้มได้พี่น้องแต่ละมื้อนะเพิ่นบ่ได้ให้อุ้มได้นี่ห้าอื้อโลด นั่น
น่ะ
<laughs>
ว่าอีกแล้วนั่นดินั่นดิว่าท่านน่ะเจอซ้ำนั่นดิ
ว่าทันจบกับว่า ทางนู้น
อ่าน
ให้ป้าอุ้มแน่
ว่าท่านน่ะเจอซ้ำนี่นี่เลย อ่าน
เจ้า ผู้สาวอัน น้องอัน <laughs> โอ้ยอ่ะน้องแม่มลูกสบายดี
ปลาลูก
น้องโม่นี่ใช่น้องแม่มบ่ทันมาบ่
พากันมาหยังลูก
หึ
ฮะ พากันมาหยัง
มาเอาซีน
พากันมาเอาสิน
เข้าโรงเรียนคนละบ่อนบ่กับน้องแมม แน่ โหน้องเนตรน้องน้ำก็กำลังเข้ามา
เพิ่นมักจับได้แล้วเอาเข้าปาก
น้องเด็กๆป้าเมามื้อนี้เจ้านัดอันเด็กๆมาเอาศีลบ่คือหลายคนแท้
แม่น
ป้าเขาคือจำแท้มื้อนัด
จำตัวผู้ปวดอันดีใจ
บ่อีนาง
อีนางก็ดีใจมาตั้งแต่บ่ายสอง
อีนาง อีนางมาตามนัดบ่หรือว่าป้าเมาไปเอิ้นเอา
บอกว่ามาบ่ายสี่ได้อลูกน่ะ
บ่ มาตามนัดบ่ มื้อนี้วันหยังคือมา
จัน
ป้าเมามานัดวันจันทร์บ่
เลย
นะพี่น้องเขาจำได้เด้ ป้าเมาว่าวันจันทร์มาเด้อ
ได้มาค้ามมาฝากได้หากุละทงอีก
ป้าผู้ได้บอกให้เอามาคามาให้
ใครบอกลูก พ่อไหมป้าเมา ป้าเมาว่าเอามะขามมาฝากในเด้ออีนางมีต้นมะขามอยู่บ้านเนาะ ได้มากุละทง สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มาค้ามเพิ่นกับบ่ไกลพี่น้องอยู่หน้าเฮือนรถมาค้ามซุเพิ่น
สบายดี หน้ามันเนื้อ เมื่อนี่กา หนัดมาเอาสินเนาะหนัดนักเรียนมาเอาสินยังอีกพื้นหนึ่งพี่น้อง
ยังพื้นเดียวบ่บัดนี้
อดใจรอเนาะ สำหรับผู้สิมาแทกโตในมันในมือนั่นนะ อะ
คุณทั้งนั้นคุณทั้ง
ฮะ นาซาย ว้า
เฮ้ย มานี้มานี้
มาพี่ลูกมาพี่
เอามาพี่ลูก
ไปให้เอามาให้
ป้าใส่สูท มาพี่เร็วๆเอามาให้ป้าเมาเอามาให้มันฮอดเร็วๆ
ใส่มาให้ป้าพี่ลูก
พี่น้องร้านชาวผู้บ่าวเพิ่น
ป้าอีนางได้ยังลูกกันนะ
อีหยังอันนี้นะ บอกป้าก่อนพักหยัง ฮะ
พักยังลูก โอ้ยร้านเปิดประจ้า
พักหยังพักขะยาไผให้เอามาให้ ไผลูก
เอามาใส่เอามาให้
หืม
ขอบใจนะลูกเด้อ
ไผก็ให้เอามาให้นะ
อีจอย
อีแม่จอย
ขอบใจนะลูกเด้อ
ว้า
อุ้ยผูกแพ้ว่าแพ้ว่า สบายดีด้วยลูกสบายดีด้วยหางงามๆลูกอ่ะ
สบายดีแล้ว
มึงนะยืนถุงมึงอยู่ อย่าชุดชี้ชมพู่โอ้ย น่า
พี่น้องเอ้ยมาขายหน่อไม้ให้แล้วก็แบ่งผักขะยากับผักหยังนี่
ขอบใจนะหลายเด้อ
ทั้งน้ำไหลเด้อน่ะแซ่บแซ่บได้เฮ้ย
โอ้ ผักน้ำไหลเอ้ย
เออแกง โอ้แซ่บแหละ
ผักน้ำไหลกับผักกระเพบบ่อันเดียวกันติ
บ่คนละแนว
หืม
คนละแนว
โอ้พี่น้อง ผักน้ำไหลสิเป็นแบบนี้พี่น้องผักกระเพบก็สิเป็นแบบนั้น
พาโอเคแต่ใบบุญ
คล้ายๆกัน
เออนั่นแหละคือป้านะมั้ย
อุ้ย
ต้นนี้ได้แซ่บกับพักอันบ่เพ
น้อย
มันคล้ายๆผักอีโต๊กกับผักอีหินแม่นบ่เอ้ย
เออ
อันผักกระเพบนะเป็นผักอีโต๊กพี่น้องอันนี้ผักอีหิน แบบนี้นะ อันนั้นผักกระเพบอันนี้ผักน้ำไหล
เออ มันอยู่ในน้ำไหลได้พักอันนี้ น้ำไหลตัดตะน้ำ
กลับสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC ทุกท่าน ท่านผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่านเด้อที่เขามาหับส้มหรือว่า FC ที่เขามาหับส้มในการสนับสนุนในการเบิ่งการชมเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแพง สำหรับสินนักเรียนป้าเมาหากันยิบได้17คนกับ17ผืนเนาะ ได้17ผืนแต่ว่าเอาออกไปนำแล้ว2ผืนมื้อเช้านี้เนาะเด็กน้อยเพิ่นบ่มีสินแล้วก็เลยมาเอาไปใส่ นี่ สำหรับงานที่ว่ายิบแล้วเนาะ และเด็กน้อยก็ยังมาบ่ครบเนาะ ยังมาบ่ครบแต่ว่าจะให้ไปก่อนเนาะ จังสิบ่เสียเวลามานั่งท่าเฮิงแล้ว ดีใจหลายมาตั้งแต่ บ่ายพุ่นน่ะ มานั่งท่าแต่บ่ายพุ่น เอาได้ยังมาฝากป้าลูก ไผได้พักขะแยงหั่นน่ะ เธอหลานสาวขอบใจหลายๆเด้อลูกเด้อได้ขะแยงมาฝากแล้วก็ได้มาคามือถือใจหลาย หลังจากนั้นก็สิไป มอบสินเนาะมอบสินให้นักเรียนทุกคน
แตน มีไฟมี มีบ่
นั่งมีมาอยู่นั่ง มีมาเอาลูก เฮ้ยต้องเบิ่งคนว่าไพ่มาแล้วก็เอาผู้นั้น
ถ้าบ่จักเขาได้ลูกหลาน
น้องมีเอาลูก ให้ป้าดำทำหน้าที่มอบให้
อัน บี บีบ่คือบีนี่
น้องปีบ่ได้มา
บี น้องโม
น้องโม่มา น้องโม่แหละเอาให้น้องแม่มมาอยู่ลูก น้องแม่มบ่ได้มาเอามือให้น้องนำ
นี่ได้แม่มตัวนี้
มาคนเดียวพี่น้อง
อาอันตัวนี้
มาคนเดียวก็ให้ไปเลยเนาะสิได้อำนวยความสะดวกให้แก่กันและกันเพราะว่าย่ามเกี่ยวข้าวพี่น้อง
น้องนุ่นตัวนี้เนาะ การ์ตูนได้น้องการ์ตูนมาบ่
น้องการ์ตูนยังบ่ได้มาเอาน้องวี่มีบ่
ดูตัวนี้ น้องแหลมทอง
แหลมทองเขาเอาลูก ผู้ย่างออกไปผู้เลยแหลมทอง
อันนี้วี่เด้
เด้น้องวีมาแห่งถ่าแต่บ่ายพอ
โอ้
เอาน้องเนตรน้องน้ำเอา
น้องเนตรน้องหน้ามาเบิ้งกันได้เลย
เอาไปเอามาเอาเมื่อไป
น้องน้ำ
โอ้โหคนละสีด้วยเนาะ
มันจะบ่ลงกันสามกันติงไงกะติงไงติงไง
จากเว้ย
ติงไงกะติงไงติงไง
โอ้ย โอ้ยติ๊กลายปลาลูกโอ้ยปอกน้ำมัน
อะติงไง อะติง
มาอีกแล้ว
สบายดีป่ะลุง
อะติงไง
เอาลูกอ่ะ
อะติงไง ติงไง
มายังบ่เบิดเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็จะโจะไว้ซะก่อนเนาะสาวแพง
โดย
ขอขอบพระคุณทั้งเอื้อยใหญ่ใจดีเด้อเอื้อยละไม้เนาะที่สนับสนุน ช่วยให้ป้าเมามีงานเพิ่นซื้อสินซอยพี่น้องซื้อสินแล้วก็หยิบออกไปเลยเนาะ ในราคาพิเศษพิเศษพื้น200เนาะปกติก็จะเป็น250บาทพี่น้องแต่ว่าอันนี้พื้น200บาท แล้วก็เอาให้ไปแหน่แล้วเนาะไปส่วนหนึ่งแล้วอันนี้ยัง เฉพาะคนที่ยังบ่มาเนาะ พอดีมันปรับยามเกี่ยวเขาเลยพี่น้องยามนี่ก็สิยากแหน่ขึ้นพระขึ้นพลมาแล้วเนาะ เอาก็จะผักไว้ก่อนเนาะสะแพงเขาไว้ใส่ให้พรเอื้อยเนาะ จงมีสุขภาพแข็งแรงขอให้มีแต่ความสุขความเจริญเด้อพร้อมด้วยทั้ง FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องสะแพง ก็ขอให้มีแต่ความสุขกายสุขใจบ่สุขสุขคนเนาะ สบายดี
โดยรอชมคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้
เอาเก่งถ้าบ้ากันหยา
อสบายดี
เก็บไว้ก่อน
เอาหา